เปื่อยจักหน่อยนะ
ใส่พวงดีครับมันจะไม่ขมได้ไงนี่
ไหนขอดูหน่อย
นี่พวงดี นี่น้ำลงแล้วครับนายจะทานโอ้
พวกหยังไอ้พวกข้ามจะใหม่ก่อน
อันนี้ผมเคยไปกินยายผมเคยไปกินอย่างนี้ที่เวียดนาม
อ้าว
สุพรรณใส่ปลาร้า
วัวย่างกะปิ
อุ้ยท้องฟ้าก็งามงามแล้วไปทางสันนะ
โอ้โหสวัสดีครับครัวลุงเด่น Family
สวัสดีค่ะ วันนี้แขก คือซีน
พี่น้องใครอยากจะกินต้มขมนะสูตรต้มขมเต็มๆครับดูนี่ จิ้นต้มขมจิ้นปิ้งฮะ
หนักมาก
4 โล 4 โลเอง
หนักกิโลเลยเหรอ
หนักเหรอ
โอ้สุดยอดเลย
นี่ แต่ว่าไม่ได้ทำช่องครัวลุงเด่น Family นะ
แมนไปเบิ่งได้ช่องครัว
บ้านทุ่งกับลุงเด่น
กับ
วันนี้เพิ่งมาจากตลาดครับก็เลยได้
ได้ซีนอันนี้จะมาทำอะไรคะเนี่ยต้
นี่พี่น้อง อยากกินต้มขม
มขม
ต้มขมขมใส่เพี้ยขี้เพี้ยใส่เลือดใส่ดีวัวเข้าไป
จริงแกงอ่อมกับสีแซ่บ เนาะได้ทุกอย่าง
ได้ ต้มอ่อมแกงอ่อมต้มขมก็มีหลายเมนูตะไคร้แบบสวยๆเลยนะ มาดูนาจะทันวันนี้เดี๋ยวจะตุนกับหม้อดินนะครับวันนี้บรรยากาศ
ดีแล้วดีแล้ว
สวนลุงเด่นวันนี้บรรยากาศ เริ่มมีแสงแดดครับเห็นไหม
น้ำก็เริ่มลงแน่แล้ว ยายกับคุณเราไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
<laughs> เป็นนางยิ้มคือเป็นนางร้องไห้บุ
เดี๋ยวตอนเย็นก็อาจจะได้เรียกยายมากินต้มขมครับ ยายโอ้ยพี่วันนี้มีภารกิจหลายอย่างวันนี้มาสวนตั้งแต่บ่ายโมงครับเดี๋ยว จะถ่ายคลิปทำต้มขมนะแล้วก็จะมาทำไฟก็คืนพี่ดูไฟมันพามาดูหน่อย
ต่าง
มันมีหลอดเดียวเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวหลังจากเราต้มเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราไปซื้อหลอดไฟมานี่ใส่เพิ่มอีกสัก4 หลอดนะพี่จะเอามันสว่างสวยเลย แต่มันก็มีโซลาร์เซลล์ให้ใช้อยู่นะครับ
ไปทุกมุมเลย
แล้วก็เอาอีแตนไปซ่อม
ฮะ
รถเครื่องปั่นไฟพี่น้ำมันมันหยดหยดติ๋งติ๋งติ๋งเลย
อ๋อมัน น้ำมัน มันย่อยเพราะว่ามันสะเทือนแห้งหรือเปล่า
แล้วยายก็ไปปลูกน้อยหนาหมดแล้วนะสวยๆไปดูดิ
ไปดูไป
ไปดูไหม
เบิ้งไปเบิ้งพาท่านผู้ชมไปดู
เดี๋ยวก็จะมาทำความสะอาดสวนด้วยนะครับพี่น้อง
ฝนตก
พายุมันเข้าเมื่อวานมัน
ว่าในน้ำมันหลาก
เป็นอาทิตย์นั่นแหละ
น้ำมันหลากเขาไปสิ อ่ะ
โอ้มาถึงแล้ว
โอ้ยกล้วยจะเป็นตาเสียหรือเปล่า
กล้วยพันเตี้ยอันนี้ก็แก่แล้วนะ เครือนี้แก่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราตัดไปละ
ตาทำกล้วยฉาบ
อันนี้กำลัง
โอ้ยายปลูกไว้แค่แถวนี้3
อ่อนอยู่ นี่
แถว
ปลูกไว้หลังห้องนอนโรงเรียนนี่เลยครับ เห็นไหมก็
อันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะ พันธุ์
พันอะไรอ่ะปากช่องหรือเปล่า
ปากช่องเหรอ
ของลุงยูนก็ปลูกพันธุ์นี่แหละตรงสวนแกดกๆอ่ะ
อร่อยอยู่ได้แล้วเนาะ
ของเราก็ปลูกไว้7 ต้นนะครับก็ โอ้วันนี้ท้องฟ้าเปิดครับ
ฟ้าแจ่มใสมากเลย
นี่ เดี๋ยว ไปถ่ายคลิปโรงเรียนเสร็จเราก็จะ เขาเรียกอะไร ไปเช็คอีแตนหน่อยอีแตนน้ำมันแบบเยอะมากเลยอ่ะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะพาขับรถมอเตอร์ไซค์ ไปเที่ยวหายายทันยายทันเอาหมามา2 ตัวอยู่นู่นน่าจะอยู่นาตอนนี้น่าจะเอามาเปิดอู ไปขี่รถเล่นกันนะเดี๋ยวเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวลุงเด่นไป เตรียมของทำเมนูช่องลุงเด่นก่อน
มาเบิกพอครัว <laughs> โอ้สินะลุงเด่นเตาก็ร้อนละเตาก็ละอุละ
โอ้หม้อเดือดอะไรดูครับดูเนื้อวันนี้
โอ
ต้มขม4
้
กิโลอ่ะ นี่ต้มขม
สีนก็งามงามเนาะ
นี้เดี๋ยวอาจจะให้นาเล่ย่างแห้งๆครับเราไปผ่าไปอะไรก็ได้ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
3:30แล้วน้องไฟจะไปฮับ
โอ้ ไปรับปองคุณใช่ไหม
ค่ะ
ค่อยไปรับปองคุณก่อนโรงเรียนก็จะอยู่สวนนี่แหละครับ เดี๋ยวก็เก็บบรรยากาศไป
ค่ะ จ้าผู้
ตอนเย็นก็จะมีใครมาชิม
ใดอยากกินต้มแซ่บน้ำลุงเด่นกลับไปเบิ้งในช่อง <laughs> ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะคะต้มขม
ต้มขมวันนี้ ต้มขมใส่เพี้ยหัวดีต้มขม
จ้า
แบบ สายเนื้อต้องอย่าพลาดเมนูนี้ต้มขมใส่ตะไคร้เยอะๆใส่พวงดีครับมันจะไม่ขมได้ไงนี่
เนาะไปเปื่อยจักหน่อยเนาะ ไหนขอดูหน่อย
โอ้นี่พวงดีโอ้โหพี่น้อง ไปดูคลิปเต็มๆได้นะครับนี่ครับต้มขมเรา ตุนหม้อไฟ ร้อนชาเลยครับนี่เดี๋ยวต้องขับรถไปตามเรียกทีมงานมาช่วยชิมหน่อยแล้วนะ ไปดูนายายทันนะครับเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ไปดู ว่านายายทันน้ำแห้งหรือยังเนาะ โอ้อากาศดีครับตอนเย็นๆหลังจากฝนตกมาหลายวันครับดูพยากรณ์อากาศวันนี้ ไม่ตกเนาะแต่ว่าอากาศก็อบอ้าวครับ ไม่ค่อยมีลมเพื่อนน้องเพื่อนๆสังเกตไหมครับไม่ค่อยมีลมแต่ว่าอากาศดีครับ แดดก็ไม่จัดแต่ว่าไม่ค่อยมีลม อบอ้าวนิดหน่อย โอ้ท้องฟ้าวันนี้ครับสวยมาก เดี๋ยวตามไปดูนายายทันครับแล้วก็ตามไปเที่ยวสวนนาเล่ดูว่านาเล่อยู่สวนหรือเปล่าชวนนาเล่มากินต้มขมครับกำลังตุนไว้3 ชั่วโมงได้กินแน่นอน โอ้เอ้านาเล่ก็อยู่นายายทันนี่ครับ นาเล่ยังนอนอยู่นี่นาเล่มาเปิดอูพี่น้อง <laughs> นาเล่เปิดอูอ่ะ โอ้ นาเล่เปิดอูยายทันกับเปิดอูตัวนี้ โอ้ เป็นยังไงเนาะนายายทันครับไปดูบรรยากาศก่อนว้าวโถวิวสวย ไม่มีมือจับคาร์ด
ท่านมาให้กำลังใจเขา
ฮะ เอ้า
มานอนให้กำลังใจเขา
ยายทันมานอนให้กำลังใจข้าวครับพี่น้องดงเฮง โอ้โอ้โอ้มา เอาของมาให้เอาของมาให้โอ้มาเอาให้พ่อเหรอมาปล่อยดิ ปล่อยกะเอาให้ก็ปล่อยกะ เอาของมาให้ ดวงเฮงมาเลย ยายทันเอาของมาอะไรนะ
ให้กำลังใจเขาก็ดีเขาน้ำลงแล้วดีใจแล้ว
นี่น้ำลงแล้วครับนายจะทานโอ้ได้กินข้าวอยู่เด้เนาะยายเนาะ จะได้กินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้เอาเบ็ดมา เดี๋ยววันไหนชวน แม่แคมปิ้งมาปักเบ็ดได้กินปลาได้ครับเนี่ย นานี้คือปลาน้ำจากทุกที่ครับมันจะมาไหลมาอยู่ตรงนาตรงนี้นะแล้วก็ปลาก็จะมารวมกันอยู่จุดนี้นะครับปีนี้ มาปักเบ็ดได้กินปลาแน่นอนครับนี่ อะไรพี่มาด้วย อะไร อะไร เป็นไรอ่ะ เป็นไร
ออกวิ่ง
ไปกินจิ้นเนื้อย่างที่สวน อะไรพี่ อะไร เป็นไร สวัสดี love you ก่อน love you ก่อน โอ้ย ไอ้มาด้วย <laughs> ซื้อเนื้อมาต้มขมมาน่ะ4 กิโล เดี๋ยวไปหานาเล่กันเด้อ นาเล่ ว่าจะโทรหาพอดี ซื้อเนื้อมาต้มขมมาน่ะ4 กิโลน่ะ แต่ว่าต้มมาแล้วนะ กลัวนาเล่ไม่ว่างตอนนี้ก็เลยต้มไม่รอแต่ว่า ยังเหลือเนื้อเป็นกิโลไว้ย่างกิน
เรียกเปิดดูครับนึงตอนแรก
โอ้นาเล่มาเปิดอูพี่น้อง
ว่าจะมาเก็บหอย
ครับ
ตอนเช้า ตอนกลางวันนี่ดักแซบเลย
หอยนะ
หอยไม่ขึ้นเพราะว่ามันอาจจะแดดร้อน
มันร้อนเนาะ
ตอนเช้านี่เห็นขึ้นมาก
อันนี้ไม่ใช่ของนาเล่ใช่ไหมเนี่ย
นะ
อันนี้เนี่ย
โอ้ยไม่
<laughs> โอ้พี่น้องนี่นาเล่เวลาว่างๆก็มานอนเปิดอูนี่บรรยากาศบ้านนอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่
เอาละก็มาตามชีวิตละเพราะว่าช่วงนี้มันไม่ได้กรีดยางเลย
ครับ ครับ
ฝนตกไว
เนี่ยพี่น้องดูบรรยากาศนั่งฟังเพลงไปนั่งดูธรรมชาติไปนะดูดอยพระบาทนะ โอ้นั่นเลยนาจะทานนี่มาปักเบ็ดได้อยู่กันหาเนาะ พอมีป่าป่ะ
แต่ว่าไอ้ถ้าเป็น มีเหยื่อต้องมีเหยื่อ
เครียดนะ
ส่วนมากเนี่ยเขาเล่นเหยื่อเสเดือน
อ๋อต้องไส้เดือนเนาะ
จะกินดีเพราะว่าปลาดุกเยอะวีนี่
อืมครับ
ปลานี่เขาเด็กไอ้มีคนไอ้ใส่กันบ่อยแล้วเนี่ยเขียดเนี่ยยัง
ครับ
มันอาจจะนั่นนะต้องเหยื่อก็หายากแล้วช่วงนี้
นาเล่ไปซื้ออะไรนะมันก่อนนาเล่ซื้อปลาช่อนตัวหนึ่งโล3 ขีด
<laughs> ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่แห้งใหญ่เลยครับ
<laughs> เขามาใส่เบ็ด ปลา ตัวเท่าไหร่นะโล3 ขีดนาเล่ก็เอาขังใส่อะไรไว้
โอ้ยใส่ถังไว้อย่างดีหมดละ
เอาเขียงทับเอาไม้ทับ
เสียงทับไม่ทับน้ำเต็งไว้ตั้งหาก
เอาน้ำทับอีก
โอ้ดูถูกก็เกินไปครับ สุดท้าย ได้ยินข่าวว่าออกไปถนน
ครับ
เจ้าของแทนมาเอาไปซ้ำ <laughs> แต่ว่านั่นเลยเป็นเจ้าของปลอมบ่ได้
<coughs> ครับ
อะไรกินมัน
ซื้อเรียบร้อยตอนเช้ามาปลาหายครับเป็ด
ครับ
เดี๋ยวข้างหน้าบ้านเขาบอกว่าอะไรไงนะ ไม่รู้ปลามันบืนมาจากน้ำปลามันขึ้นมาจากหนองที่ไหนลูกเขาไปขายเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
นั่นเลยไม่ได้กินปลาซ้ำ
เออ
<laughs> เดี๋ยวต้องไปกินเนื้อย่างนั่นเลยเด้อ
เอาไปยัง ครับครับครับเดี๋ยวจะแวะเดี๋ยวแวะเบิ้งเดี๋ยวมันถือขึ้นไปบัวหอยก็ได้
บรรยากาศดีครับ ครับโอ้
เดี๋ยวเก็บหอยข้าวนึงเดี๋ยวจะ
จ้าจ้า ไหนนะเก็บตรงไหนนะเนี่ยเก็บตรงนี้นะ
ปกติเนี่ยน้ำไฟเนี่ยพังเนี่ยมันจะขึ้นแล้วยามเช้า
นี่ครับ โอ้ ไปปิ้งกินยายปิ้งแห้งๆกิน นี่มีหอยนี่ครับโอ้บรรยากาศดีแต่ครับนี่ ยายว่าถ้าจังหวะดีเนี่ยเดี๋ยวมาขุดบ่อตรงนี้เลย ไม่ต้องใจตรงเนี้ยเวลาที่นี่มารับรองรับน้ำครับปลาก็จะลงนี่หมดเลยแต่ถมตรงนั้นเอาตรงนั้นที่อยู่กลางนา อุ้ยวิวสวย ท้องฟ้า งามงามวันนี้หมอมีฝนแล้วนะเลยเนาะ โล่งหมดละ สว่างหมดละ
มี40เขาว่ามี40%มันก็คงสิมากฮอดพี่ดอก
โอ้ดูยายครับยายก็พาเปิดอู
ให้กำลังใจตัวเองคือเก่าแหละ
หลังจากที่ไปหาปองคุณมาถึงสวนแล้วมัน
บรรยากาศบ้านนอกเรา จ้า
เด้ตาเลเป็น
หอมมากนั่นเลยก็มาแล้ว
มาเป็นเชฟละ เพื่อนะ
นาเล่มื้อนี้นาเล่มานาเล่มาแจมมาซื้อได้มื้อนี้
อันนี้เฮ็ดหยังนะ
ครับ
อู้
เมนูนี้นาเล่มาเป็นคิวซี่ตรวจสอบรสชาติ มื้อนี้
อันนี้เสือเออเสือว่าซั่น
อันนี้ไอ เนื้อย่าง
เนี่ย
ย่างซีนปิ้งซีน
ยัง สูตรยังน่ะมักใส่กะปิบ่
สูตรยายท่านมั
หมักน้ำพริกข่า
กเครื่อง
หมักเครื่องเรียบร้อยทรงเครื่อง
โอ้หอมเนาะ
แต่ไอ้ส่วนนี้เปรียบเทียบกันในอันนี้มักเขียซื้อ
เราไปดูคลิปเต็มๆแล้วกัน
อันนั้นยังนั่งเฝ้าให้ยังให้แม่นาควะ
นั่งดมกลิ่นนี่ก็ ใส่สมุนไพรเยอะไงมีตะขามีตะไคร้
อิ่มไป อ๋อปลอดโควิดอ่ะ
ใบมะกรูด สูตรดม
อ่า
จะอิ่มก่อนจะได้ชิมมันหอมนะ
สิบ่ดังบืนซะติแสบดัง
โอ้
มึงดูขอเบิ่งแน่
บางกล้องมันเป็นนี่นะ
โอ้ยควรบูบู
น้ำเต็มหม้อครับตุ๋นเหลือแค่นี้เองนะครับ เธอลองไปซูมดูใกล้ๆของนาเล่ย่างนี่น่ากินมากต้องใช้เลนส์
กัน
โอ้ยเจ็บท้อง
น่ากินน่ากินอ่ะ
อันนี้ต้องไฟอ่อนๆครับเดี๋ยวไอ้เครื่องมันนี่มันสิไหม้
มันดูน่ากิน
พยายามเฮ็ดให้ไฟอ่อนที่สุดไอ้ส่วน
นี่แม่อันมักอันนี้แม่แต่แซ่บนั่นนี่เนาะ
จังหวะนั่นล่ะ
สูตรทรงเครื่อง
ต้องเฮ็ดให้ไฟอ่อนเดี๋ยวพริกพวกหยังไอ้พวกข้ามสิไหม้ก่อน
เฮ้ยอันนี้ผมเคยไปกินยายผมเคยไปกินอย่างนี้ที่เวียดนาม
อ้าว
กันแล้ว
มันมีคลิปหนึ่งไปดูนะตอนผมไปเที่ยวเวียดนามอ่ะ
คือไปกินไก่กันนะ
เวียดนามก๊อปปี้ยายท่านยายท่านก๊อปปี้เวียดนามเนาะบัดนี้
แต่ของเขาเป็นจิ้นควายนั่นเลยแล้วมันยาวเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อเป็นแซ่
แล้วเขาหมักมีพริกเงี้ย
อ๋อเป็นแซ่เลย
เป็นแส้เลย
บ่เห็น
แล้วเวลา
สิ้นแซ่
ยายท่านบ่เห็นคลิปตอนลุงเด่น
ยายทันบ่เห็นเด้อตียายทันอันนี้สูตรยายทันเองนะตี
ว่านี่ก็ คิดว่า
คิดว่าเป็น
เป็นทรงเครื่องก็สิหอมดีนะแต่ว่าเป็นนี่
มันจะได้หลายอรรถรสเนาะ
มื้อนี้บ่ใส่ปลาร้าเด้มื้อนี้ใส่กะปิ
ก็ว่าอยู่เป็นหอมคือกะปิอะนะ
วัวย่างกะปิพี่น้อง
<laughs> ทุกวันใส่ปลาร้า
ครับ
นี่เลยใส่
วัวย่างกะปิ
อุ้ยท้องฟ้าก็งามงามแล้วไปทางซั่นไหม
ใช่ไหม ไปกินกับคนสาวเวียดนามเขานั่งขายแล้วเขาก็จะมีจิ้นเป็นจิ้นเขาบอกเป็นจิ้นควายเนาะมันแห้งนะมันเป็นแท่งนะมันยาวอย่างนี้นะเลย
อืม
วางอยู่ข้างหลังเขานี่แหละ
อืม
แล้วเขาก็มันหนาวเนาะแถวซาปา เขาก็จะมีเตาไว้อย่างนี้
แต่เป็นเนื้อสดจังซี่บ่โรงเรียน
บอม
เป็นเนื้อแห้งอ๋อเนื้อคล้าย
ันแห้งแห้งแบบ
อ๋อเป็น
เนื้อแดดเดียวแล้วหรือว่าแห้ง
โอ้แข็งกว่าแดดเดียว
ใช่เขาเฮ็ดจังเขาหมักแล้วเขาก็ไปตากแดด
อ๋อ เนื้อแห้ง
สายแล้วเขามาย่างอีก
คล้ายๆถนอมอาหารไว้จังซี่เนาะ
แล้วเขาก็มี
แบบ
นี่มีมันขายมีมันมีไข่ไข่ย่างมีจิ้นย่าง
อืม
มีชา
อืม
มันเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะแล้วก็ไปนั่งกับเขาเก้าอี้เก่าๆก็นั่ง คุยกับเขาแต่เราคุยไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> เอาภาษาเวียดนามเนาะ
แต่ที่จริงคนเวียดนามเขาเก่งหลายภาษาเด้
ร้านอาหารธรรมดาเนี่ยสาวพนักงานเสิร์ฟเขาเนี่ยพูดได้พูดฝรั่งเศสได้
ไม่ต่ำกว่าห้าภาษานะ
พูดอังกฤษได้พู
ไทยได้
อืม
ดลาวได้พูดภาษาลาวได้แล้วก็พูด
บางคนได้ฮอดภาษาไทยพู้น
เวียดนามได้สี่ภาษาอย่างต่ำอ่ะ อย่างต่ำสี่ภาษา
คนเวียดนามนี่เก่งภาษาอีหลี
เก่ง ไทยยังได้เลยแต่เขาได้แบบสวัสดีได้นิดหน่อยอย่างเงี้ย
แม่น ก็สื่อสารได้เลยล่ะหมายก็ว่าก็อาจจะบ่
ถ้าที่เวียดนามอ่ะที่เคยไปนะ เขาไปเที่ยวลาวเหนือไปฮัน
คันเขาเว้าภาษาลาวได้ก็ต้องเว้าภาษาไทยได้ล่ะนะเนาะ
บ้านเขาติ
ติดกันเลยเนาะเออ
ดลาวไง ที่เวียดนามเหนือเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร คนไทยดำ
อืม
ไทยลำ คนไทยดำ
เป็นไตไตเนาะ
คนเป็นไทยดำคนไทยดำอ่ะ
อืม
พูดถ้าอย่างนั้นสื่อสารกันเกือบจะรู้เรื่องแล้ว เป็นคนพี่น้องไทยดำ
เอาว่าไปก่อนน้องเด่นว่าไปเดี๋ยวนาเร
เออ เดี๋ยวได้เลยสิ
ถ้ามีโอกาสเนี่ยนาเรอาจจะไป
รอบนั้นถ้าคนได้ติดตามเรานั่งขับรถไปจากเชียงรายเนี่ย
สัมผัส
เอารถไปจอดไว้ที่ไปถึงที่แขวงอุดมไซแล้วขับต่อไปที่เมืองขวา
อ่า
จากเมืองขวาแล้วเอารถไปจอดที่ด่านปางหก แล้วจอดด่านปางหก เจ้าหน้าที่ตมไม่รับฝากรถบอกจอดไหนก็จอดเลยแต่เราก็กลัวรถหายเนาะ จอดไว้แล้วก็แบกเป้ขึ้นรถเมล์ รถบัส จาก
เอ้ยประเทศนี้อีหยังก็งามๆกันน่าอยู่แถวใดก็ที่เมืองหลวงเขาบอกเนี่ย
ปางหก
อะไร
ก็สวยหมดแล้ว
เป็น
แล้วไป
อีหยังก็
แหล่งที่ท่องเที่ยวสมัยใหม่
ต่อที่เดียนเบียนฟู
อ่าอ่าอ่า
มันอยู่มันไม่ใช่ฮานอยนะมันไอ้ไม่ใช่ โฮจิมินห์ไม่ใช่โฮจิมินห์อยู่เมืองฮานอยเป็นอย่างที่ว่าคล้ายๆ
แถวฮานอยฮอยอัน
คล้ายๆเป็นสะพานลอยเป็นอะไรนั่น
อ่าใช่ใช่ใช่แม่นแม่นแม่นเป็นสะพานลอยห้อยอันบ่แม่นบ่ก็
ก็ลืมไปแล้ว อืม
ถ้าไม่ฮอยอันก็ฮานอยแหละ
บ่ฮู้ งามงามเด้
พี่ก็ไปมาแล้วตอนนั้นแต่พี่ไม่ขึ้น
เหรอ
เอา1,000อะ
เออ
อืม
คนละพันผมก็เลยไม่ขึ้น
สะพานลอยฟ้าสะพานเดินในส้ม
ครับ
ใช่ใช่ใช่งามดีเด้
เขาเอา 1,000เรามีแก๊งเรามีสี่คนสี่คนก็4,000ละซื้อเบียร์เวียดนามกินดีกว่า
จังสั่นแล้ว
<laughs>
ถึงว่าไปบ่ทันถึงแล้วเด้อนะ
ไปถึง
แม่นเป็นเฮานี่เบียร์จังได๋ก็ได้กินอยู่แล้ว
ไม่นะเลยมันหนาว
เออใช่อาจจะ
เพราะประเทศเขาหนาวมากเลยเหรอ
ก็ช่วงนั้นไปหน้าหนาวจะติดลบอยู่แล้วแล้วขึ้นไปบนนู่นนี่ก็เดินไกลอีก
โอ้ มันเหนืออยู่เส้นศูนย์เส้นศูนย์สูตรมันอยู่บนอยู่
ครับ
บนอยู่ของประเทศไทย
คือเราไปกับทัวร์เขาก็อาสาว่าใครไปก็ได้เขาไปก็ มีค่ากระเช้า
หมดโควิดก็อยากไปเที่ยวอย่างนั้นเนาะพาไปหน่อยนะ
มันต้องขึ้นกระเช้าขึ้น
เอ้ยขึ้นก็ยังก็สิขึ้นอยากไป
ขอได้เหยียบขอได้ไม้สาดเด้อ
เอ้ ยว่าย่านดอกกระเช้า
ตอน นั่งรถจากปางหกจะไปเดียนเบียนฟูน่ะ ด่านตมเขาอยู่กลางป่านั่นเลย
อืม
เราไปเจอทหารเวียดนามเนี่ยเจอตมทหารเวียดนามโอ้โหแบบ คิดผิดหรือคิดถูกแล้วก็กลัวนะเพราะถ้าไปสนามบินไปลงที่
อ่า
มันก็จะง่ายไง เจอคนอันนี้ทั้งตมมีผมอยู่3 คนอะ แบกเป้ยาวๆไปเนี่ยพอเข้าไปถึงด่านเดียนเบียนฟูที่ประเทศเวียดนามปุ๊บ เข้าไปภาษาก็ไม่ได้ไม่ค่อยจะเก่งเนาะ ไปแล้วก็ ตำรวจเวียดนามก็ต้องเข้าเอาพาสปอร์ตไปตรวจในห้องมันอะไปทีละคนแล้วเข้าไปในห้องนะไม่ได้แบบปั๊มอยู่ข้างนอกนะเข้าไปในห้อง
เออ
อ๋อ
ของเขาก่อน
เหมือนกับว่าถ้าเขาสงสัยเขาก็สัมภาษณ์แล้วก็ล็อกตัว
เขาก็จะ
ขังเลยนะใช่ไหม
ค้นดูกระเป๋าว่างอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
<laughs>
อะไรมีในกระเป๋ามาจากลาวหรือเปล่าเนาะเสียวเหมือนกันล่ะ
โอ้ ยนั่นเลยก็ I don't know อย่างเดียวแล้ว <laughs> ผมไม่รู้ผมไม่รู้อย่างเดียว
<laughs>
<laughs> อย่าให้ลุงเด่นไปอัน เล่าอยู่ในคลิปลุงเด่นปะมันจะยาวเกินแล้วนะเนี่ย
อืม อ่า
<laughs> ครับ
ก็ รอไปดูคลิปเต็มๆนะครับต้มขม
จ้ะ
ต้มขม
ต้มขมวัว แล้วก็
ปิ้งซีน
ย่างซีนย่าง
ย่างเนื้อสูตร
ปิ้งปิ้ง
อ่า
เวียดนาม
ปิ้ง
ปิ้งปิ้งเนาะคนอีสานเอิ้นปิ้งเนาะคน
ปิ้งสิ้นปิ้งสิ้น
ปิ้งปิ้งซีน
ปิ้งซีนอ๋อคนลาว
ปิ้งสิ้น
อืม
ปิ้งสิ้นบ่จ้าบอกดู
อ่าปิ้งซีนบ่จ้า
เออ
อืม
ท่านอะไรปิ้งสิ้นมันแบบเป็นตาแซ่บไหม
มันหวนเว้ย
อ๋อมันบอกคือผู้สาวเปล่าปิ้งสิ้นบ่จ้า
อ๋อ
อืมก็แต่น้องอ้อยแล้วจังงี้นั่นน่ะ
ซีนบ่จ้า โอ้ยนั่นเว้าดีเลยอันนี้แฟนคลับละลายหมดแล้ว
ปิ้งสิ้นบ่จ้าปิ้งสิ้น ปิ้งสิ้นบ
อื่ ม
อืม
เอาเบียร์มาลั่งเลยเนาะพูดแล้วท่าเที่ยวไปเที่ยว
<laughs> คักหลายหมดแล้ว
ไปกับพี่เคนนะ
หัวงูเลยไป
อ่ะตามไปดูคลิปเต็มๆครับคลิปนี้ก็ยาวมากัแล้วนะ
คร บ นั่นน่ะพี่หมีก็แซ่บไปแล้วพี่หมีแต่ส่วนนี้หาบ่ยากแล้ววัตถุดิบ
เอา
คุณบุญพี่หมีต้มขม
ง่าย
ไปเจอพี่หมีก่อนจะโควิดน่ะนะไปเจอที่เชียงใหม่ จะมาฉลอง Family ให้อยู่ <laughs> บ่ได้มาตอนจักเที่ย
แกก็ซื้อเอาทะเบียนรถพี่ไปซื้อหวยถูก2 งวดแหละ
โอ้ยอันเจ้าของรถบ่ถูกจัก <laughs>
มีคำอีกคนอยู่เชียงใหม่อยู่เนาะรถโรงเรียน
เดี๋ยวแฟนก้าวไม่คู่ไหนแต่พี่หมีเว้ย เลขออกยามใดก็ลุงเด่นถูกหวยป่ะ
ถูกหรือเปล่า
<laughs>
แกก็เอาไปซื้อเป็นเนาะแกก็เอาหลังไปซื้อหน้าถูกเนาะเอาหน้าไปซื้อหลังอะไรไม่รู้แกซื้อถูกหมดอ่ะ
เอ้ย คนมันมีดวงเนาะ
คนมีเซนส์นี่
คนมีดวงมาทางนั้น
อ่ะก็
ของเฮาดวงมาทางเหงือ
<laughs> ของเรามันสายกิน
อืม
ไม่ใช่ไปทางเหงื่อหรอกของเรามันสายกิน
อ่ะลุงเด่นปิดคลิปเลยค่ะ
จะไปแล้วครับก็ เราไปดูคลิปเต็มๆนะครับต้มขมวัว เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนี่แหละเพื่อนๆดูได้แป๊บหนึ่งอีกสักพักหนึ่งก็ <laughs> ดูช่องเด่น
ต่อกันเลย
เดี๋ยวท่านก็จะตำส้มตำนั่งกินข้าวบรรยากาศสวน
คลิ ปวันชนวันเลยตอนนี้
ครับ เราไปดูบรรยากาศนาจะทันน้ำท่วมหายหรือยัง
ก็อุตส่าห์เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยจังไดก็ได้ <laughs> ถือว่าเหลือตัวลูกหลาน นั่นๆๆผู้ใดก็ได้
แม่นอยู่จักสิเฮ็ดจังไหนจังใดไป
ผู้เวียดผู้หยัง
ไปใส่กันได้เนาะ
ใดก็บ่ได้
ไปไสก็บ่ได้ก็บ่ดีก็มันก็อาจจะซ้ำซากจับเจเนี่ย
<laughs> อยู่จังซี่แหล้วอยู่เฮียนแน
ครับอยู่สวนแน่
่
บรรยากาศ
อยู่บ้านแน่อยู่บ้านยายทัน
อยู่บ้านแน่
ยังไงได้
แน่เหรอ
เออสวนตะเล
แต่ว่าก็ที่แน่
สวนนาเล่แน่
แน่
แต่ที่แน่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละครับต่อสู้ต่อไปให้มัน
ครับ
ต้องตั้งการ์ดให้มันแน่นๆ ครับผู้ใดก็ได้
ครับ
สู้ต่อไป
ได้ก็ขอบคุณ FC หลายเพิ่นติดตามก็คือเพิ่นให้กำลังใจเฮาแหล้วเนาะก็ขอบคุณหลายๆบ่มี FC
ครับ อันนี้ก็น้ำใจเพิ่นส่งมาให้เฮาก็ตอบแทนด้วยน้ำใจขึ้นไปกัน
บ่มีเพิ่นติดตามก็ ค่ะ
ครับครับ
ครับ
หมดโควิดก็จังมาเที่ยวเล่นเที่ยวหากันยามกันเด้
จ้า
อ
ครับแมน
ไปแล้วงั้นนะคลิปนี้ไปแล้วนะไปแล้วครับสวัสดี
จ้า
FC ทุกท่านนะครับสวัสดี
คร
จ้าสวัสดี
ครับ
ับสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดี
ค่ะ
โชคดีโชคดีมาเด้อ
สวัสดี
เอายายบ๊ายบาย
เรามากินข้าวด้วยกันเด้อ
จ้าบ๊ายบายFC ทุกคนก็มาให้กำลังใจยายท่านนำเด้อมือ
โอ้ ยกำลังใจยายท่านหลายแล้ว
น้ำท่วม
น้ำท่วม มัน แตะก้อนนี่น้ำท่วมดีกว่าฝนแรงเนี่ยบัดนี้บ่เอาแล้วยายท่าน
ทางอีสานยังบอกว่าไล่มาทางพี่แน่สันทางพูดกับเขาสิตายทางพี่กับเขาสิตายอันนั้นเขาอดน้ำอันนี้เขาโพดน้ำ
พอดีมื้อนี้ยายท่านว่านี่บ่กล้ามาเลยน้ำท่วมเขา มื้อนี้มาเบิ่งรถแล้วจ้าสบายใจแน่น้อยนึงแล้วถ้าฝนบ่ตกมาอีกก็คงสิได้กินอยู่
โอ้ โอ้ยิ้มได้จักหน่อยเลยนะ
ยิ้มได้จักหน้อยแล้ว
โอเค
ยาความดันเกือบหมดเครื่องห่อ
เออ
อยากความดัน
บ๊ายบาย